รับเข้าหนึ่งลำจ้ะ Ducati Panigale วี โฟร์ ครับผมนี่มาจากร้านนี้ด้วยนะจ๊ะ อิมพิมไปนะครับเจ้าของท่านนี้ครับคือเจ้าของท่านเดียวกับ แซด เก้าร้อย ครับผม แซด เก้าร้อย ที่ทำเป็นโปรแกรม Full Detailing ไปนะครับคันนี้คันใหม่ของพี่เขาจ้าเป็นไง แซด เก้าร้อย บอกเลยนะบอกเขาทำแล้วเขาเก็บเขาจอดเก็บจริงแล้วเขาจะซื้อคันใหม่ เฮ้ยเขาพูดจริงเขาทำจริงเขาพูดไงเขาทำงานเลยอ่ะ ดูดิ Panigale วี โฟร์ คันนี้นะครับดูนะ เป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาครับคันนี้วิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล โอ้โหเสียงปั๊มติ๊กเหรอเนี่ย เสียงโหดมากโอเค หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กิโลนะครับ ไม่แท้นะครับรถจาก เอ็ม เอ็ม Bike คุณเชื่อถือได้เลยครับชื่อนี้นะครับไม่ซีซัวครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะคุณดูเอานะครับคุณดูนะคุณดูนะ สีแดงแบบนี้แหละเนี่ยคือแดงที่ค่อนข้างจุกจิกเลยแล้วคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับอายุน้องห้าปีนะครับวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บอกเลยนะว่าความเสื่อมความโทรมมันก็มีค่อนข้างน้อยคุณก็ดูเอาแล้วกันคุณดูเอาคุณดูเอา นะครับความเสื่อมความโทรมมันน้อยมากนะครับ มันดีมากนะครับมันดีมาก เบื้องต้นเลยเราต้องล้างเราต้อง wash ก่อนจริงๆเราต้อง wash wash หนักๆนะครับคือล้างหนักในส่วนของข้างล่างสิ่งที่น่าเป็นห่วงของ Ducati วี โฟร์ คุณเห็นร่องนี้ไหมครับ จ้ะ ร่องมหาเสน่ห์เลยเนี่ยร่องนี้บอกเลยนะว่าเข้าแล้วออกยังไงก่อนนะครับแต่เราก็เคยทำเราเคยทำ Full Detailing ของ Ducati วี โฟร์ ไปนะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อน ใช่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 เราทำ Ceramic Coating หรือว่า Full Detailing เนี่ยแหละเราเคยทำไปครับอืมจ้ะน็อตของ Ducati พอเราลื้อครับมันต้องระมัดระวังครับตรงนี้เป็น นี่น็อตเดิมโรงงานเนาะ ตรงนี้เป็น เราเรียกมันว่า torque แล้วกัน torque นะครับตรงนี้ก็เป็น head นะครับมันมีหลายส่วนที่หัวน็อตมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละส่วนเขาจะมี น็อตแต่ละตัวที่เขาใส่มาครับ เขาออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับมันจึงทำให้เราต้องใช้เครื่องมือและระมัดระวัง อืมคุณดูรอบๆครับเดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรโอ้โอเคแค่คราบสกปรกเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะครับ อืมฮึอืมฮึโอเคมีโฮโลแกรมนะครับ เยอะพอสมควรทั้งลำนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าชุดล่างมันถอดถอดยังไงคุณเห็น fairing ของ Ducati ตรงนี้ไหม อ่าตรงนี้ครับ มันมีดึงมีดันนะ fairing Ducati เนี่ยมันไม่ได้แบบทำง่ายๆนะครับทับทิมยังอยู่เลยอ่ะอืมรถค่อนข้างเดิมครับ ค่อนข้างเดิม พี่เขาบอกว่าเขาอยากเปลี่ยนเป็นท่อโทมิโอเคเปลี่ยนเป็นเทอมิแล้วก็มาอีกรอบด้วยกันตอน maintain นะครับ สำหรับเดือนนี้เลยนะครับสำหรับเดือนนี้วันที่ห้านะครับเดือนนี้ผมขออนุญาตปิดรับคิวรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วเจอกันอีกทีเดือนหน้าที่ราชพฤกษ์ครับตอนนี้เรากำลังทำสถานที่อยู่นะครับรอเราหน่อยนะครับอร่อยแน่นอนสถานที่จะดีกว่านี้แน่นอนตอนนี้มันแน่นครับมันแน่นมันแน่นมันเนี่ยผมมีพื้นที่ทำงานแค่ประมาณ สองคูณสองเมตร ซึ่งมันน้อยมากนะครับ ตรงนี้คือมันน้อยมาก ที่นู่นจะมีเป็นสัดเป็นส่วนที่ดีกว่านี้นะครับ การ วางผังแผนที่วางผังในการทำงานของเรามันจะดีกว่านี้ ทุกอย่างมันจะ firm กว่านี้ กว้างกว่ามัน expand ออกนะครับ แล้วมันก็จะ firm ออกไปในตัวด้วยนะครับ การทำงานนะครับ มันจะเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะครับ ลูกค้าจอดรถไว้อย่างเงี้ยมันรถมันจะไม่ค่อยมีฝุ่นนะครับ อืมจ้ะเอางี้เดี๋ยวขอถอดไปบางจุดนะครับ แล้วก็เริ่มต้น wash กันเลยดีกว่าครับผม หนักเสร็จครับ ตอนนี้กำลังเหลือล้างเบานะจ๊ะ ล้างไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ผ่านไปประมาณแปดชั่วโมงนะครับ ผมนอนตื่นมาก็ใส่เลยต้องนอนร้านนะครับ วันไหนที่ทำรถนะครับ เพราะว่างานมันต้อง follow ต่อนะจ๊ะ ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างผมก็เล่นเล่นเยอะมากครับ คือเล่นเล่นจริงนะครับ เล่นหนักนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเราขึ้นมาครับ เราจะมีโอกาส ได้แค่ dry wash ครับ เต็มที่เลยสุดๆเลยครับ ตรงนี้ครับ จุดนี้นะ อันนี้คือเราล้างแล้วนะเรายังไม่ได้ทำอะไรเราเด็กเห็นไหมว่าน้ำมันขังแล้วเราก็ต้องเอาถาดมารองไว้ก่อนนะครับ ดูดิ แล้วไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นโปรอาร์มด้วยนะครับ เรา เราเราเราต้องเอียงไว้ เราเราเราให้เขาสะเด็ดน้ำดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะเสร็จแล้ว ถ้าเราขึ้นมาครับข้างบนเต็มที่เลย เราก็ได้ใช้แค่ steamer ครับ เราอ่ะไม่อยากใช้ steamer เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันแห้งแล้วไงพอมันแห้งแล้วครับ มันสามารถจะเก็บในส่วนรายละเอียดได้เลยนะครับ ทีนี้การใช้ steamer มันก็แฉะอีกนะครับ ไปแฉะอีกมันยืดเวลาไปอีกครับไปยืดเวลาไปมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ ทีเนี้ยพี่เขาค่อนข้างแบบอยากเห็นรถเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยได้ดิผมจัดให้นะครับ ดูล้อมีความกึ่งเงากึ่งด้านใช่ไหมเดี๋ยวผมลอง calibrate ดูก่อนว่าสามารถปรับผิวได้ไหมนะครับ แล้วเดี๋ยว coat ให้ด้วยนะครับสำหรับล้อนะ ในส่วนของชิ้นสีแดงคุณดูได้เลยนะครับ ชิ้นสีแดงตรงนี้ครับ จะมีโฮโลแกรมค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวดูพาไปดู คุณรู้จักคำว่าแดงจุกจิกไหม โฮโลแกรมบางๆทั้งบะทั้งคันนะครับ ดูที่ถังนะครับ แล้วพี่เขาก็โฟกัสในส่วนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับ โฮโลแกรมบางๆทั้งคันนะจ๊ะ อ่ะประมาณนี้เขาโฟกัสจุดนี้จุดนี้ครับ มันถูกกดทับด้วยด้วย fairing ชิ้นนี้แหละนะครับ น่าจะเป็นคาร์บอนนะครับ ที่เคยที่เคยใส่หรือเปล่านะครับ คันนี้มาจาก เอ็ม เอ็ม Bike ครับ ทีนี้คาร์บอนตัวนี้มันกดทับ เดี๋ยวเราลองลองเปิดขึ้นมาดูก่อน ตรงนี้น่าจะมีกรองอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อืมครับ ชิ้นสีแดงครับ ปรับผิวครับ ต้องใช้เคมีของ Sonax ครับ และทีนี้ผมยังจำไม่ได้ครับว่าพี่เขาเป็น Full Detailing Plus หรือเปล่านะครับ ใช้เซรามิกอันดับสองของโลกไหมนะครับ ผมจำไม่ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันใช่ครับ ในการปรับผิวเราอาจจะลงด้วย Sonax เหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราลงด้วยตัวอื่นครับ ทิ้งผงขัดเต็มแน่นอนนะครับ มันจะเต็มพื้นที่ตรงนี้แล้วงานมันจะจบแบบไม่ไม่ไม่ คือมันฟุ้งอ่ะ มันฟุ้งอ่ะ แล้วดูดิสถานที่เราเป็นอย่างเงี้ย สถานที่เราค่อนข้างค่อนค่อนข้างเล็กลงแล้วนะครับ มีรถจอดห้าคันแทบจะเดินกันไม่ได้แล้วนะครับ การวางของระเกะระกะนะครับ จริงๆมันต้องขึ้นวางขึ้นบนชั้นทำให้มันเรียบร้อยกว่านี้ครับ ตอนนี้มันมันยังถือว่าไม่โอเคนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวดูรายละเอียด เก็บรายละเอียดทีละจุดก่อนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ตอนเปียกไม่เห็นหรอก เนี่ย ขึ้นมาก็ต้องโดนอีกนะครับ ตรงนี้ใช้ dry wash ได้ ใช้พวก ใช้พวก cleaner ใช้พวกอะไรอย่างนี้ทำได้ครับ แต่ว่าต้องเปลืองกระดาษทิชชู่หน่อย ต้องเปลืองผ้า ต้องเปลืองผ้าเช็ดหน่อยนะครับ เพราะว่า <coughs> มันเป็นการแบบล้างแห้งๆจริงๆอะครับ ล้างแล้วให้มันแห้งเลยอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีไม่กี่จุดครับ เมื่อคืนโซ่สเตอร์เล่นแบบเล่นเยอะครับ ฝาครอบสเตอร์หน้าต้องถอดออกครับ เพราะว่าโอ้โหเต็มไปหมดครับ บังโคลนหลังบังโคลนหน้าครับ ไปถอดกันหน้างานด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้เห็นไหม มันก็จะมีบางจุดครับที่ที่มันยังไม่เนี้ยบนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้อีก ตรงนี้ก็เราก็ wrap ไว้นะครับ ส่วนหน้าจอเรา wrap ไว้แต่ว่าเราถอดออกนะครับ อืม โอเค ค่อยๆทำครับ ค่อยๆทำ ไม่อยาก เราทำไปตาม process ครับ เราไม่โหลด เราไม่โหลด แต่เราจะไม่รีบครับ เพราะเราอยากให้งานเขาละเอียดขึ้นนะจ๊ะ โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูกันครับผม พามาดูในส่วนของชิ้นดำนะครับ ส่วนภายในตามซอกลึกๆเล็กๆต่างๆนะครับ ผมว่าผมก็ดูดีแล้วนะ มันก็มันก็น่าจะเนี้ยบ เนี้ยบได้แล้วนะนะครับ แห้งๆนะครับ งานของเรานะครับ เราจะไม่ได้เน้นงานเยิ้มดูใต้นี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ของ Ducati วี โฟร์ นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เนียนๆแห้งๆครับ งานเราเน้นแห้งนะครับ โซรู้สึกว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะมีซึมๆหน่อย แต่เราล้างแล้วก็ยังไม่เห็นรอยซึมนะ เนี่ยพอล้างแล้วก็โอเคนะ แกนนอกแกนในก็ถือว่าโอเคนะครับ ระหว่างที่เราทำนะครับ เราก็จะเก็บ reference ไว้ให้กับลูกค้าด้วยว่าอาการรถเป็นยังไงบ้าง มีจุดไหนน่าเป็นห่วงบ้างเราก็จะบอกครับนะ แต่ว่าบางอย่างเราก็ทำได้ บางอย่างเราก็ คือเราเราก็ใส่สองล้อเนาะบางอย่างก็ทำได้ บางอย่างก็ก็ทำไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ บางอย่างโดน อะไรอ่ะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า โดนโดนโดน fairing กัด บางจุดจะมี fairing เขากัดกันเองเขากัดกันเองหมายความว่าอย่างจุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยนะครับ เป็นรอยขบของ fairing เป็นการกดทับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แห้งๆเราบอกแล้วแห้งๆเราเน้นแห้งๆอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ Y นะครับล้อนะครับ เราเคลือบให้ด้วยโซแนกริมครับ อืม อันนี้หินดีด เออจากหินดีดโอเค จบทำอะไรไม่ได้นะครับ พวกพวกจานเบพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเก็บให้อีกทีนะครับ พอล้างเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วครับ มันจะเป็นสนิมมันจะมันจะมีแบบคราบสนิมนะครับ เดี๋ยวเก็บอีกทีนะครับ จ้ะแต่แห้งแน่นอนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ ปรับผิวครับตรงนี้ พี ซี เอส พามาดูนี้ เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนแป๊บนึง คืออย่างนี้ คืออย่างนี้นะจ๊ะ ตอนนี้เรายังใช้ไฟขาวอยู่จ้ะมาโอเค โซแนก เคมีที่ใช้ต้องเป็นโซแนกครับทางระบบนะครับ เอามาดูนี่เอามาดูนี่ อืมครับ คุณดูนี่นะ คุณดูจากไฟส่องแสงข้างบนนะครับ คุณก็จะไม่ค่อยเห็นเห็นเห็นบ้างไม่เห็นบ้างสำหรับริ้วรอยเนาะ ดูนี่นะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ โฮโลแกรมนะครับทั้งทั้งลำเลยทั้งลำเลยพอล้างออกมาแล้วอะไรแล้วครับก็เห็นได้เลยว่าเขาว่าน้องมีโฮโลแกรมค่อนข้างเยอะนะครับ deep scratch เราไม่แน่ใจนะเราเราเนี่ยเห็นขีดขวางนี่ไหมขีดขวางเนี้ยเรากลัวเป็น deep scratch จังนะครับแล้ว วี โฟร์ ครับเป็นแลกเกอร์ที่ค่อนข้างนิ่มให้ความฉ่ำของมิติสีค่อนข้างเยอะนะครับคุณภาพค่อนข้างดีครับสำหรับเรื่องของสีดูคาตินะครับแน่นอนคุณภาพดีแน่นอนนะครับแต่นะครับมันจะมีความจุกจิกในระหว่างการทำงานการลงงานของเราเนี่ยคุณดูโฮโลแกรม จ้ะ ต้องกลิบส่องนะครับ ถ้าไฟอื่นส่องก็เห็นแต่ว่ามันไม่ลึก แต่พอเวลาเอากลิบส่องมันก็จะลึกหน่อย ข้อดีของการส่องลึกๆแบบนี้ครับ มันทำให้งานมันเกลี้ยงเนียนกว่า กว่าปกติ อืมจ้ะ ตอนนี้ยังมีแสงรอบข้างกวนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองดับไฟดู แล้วลองใช้ไฟส่องขัดดู เดี๋ยวก็จะรู้ครับ อืม ดูสิ แห้งๆเนาะ ตรงนี้แห้งๆ ชอบมาก ชอบชุดนี้มาก มันแห้งครับ โอเค จ้ะ ค่อยๆ calibrate กันก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผม ถึงเวลาที่เราต้อง coating ครับ เจ้าของพี่ท่านนี้นะครับ เลือกเป็นเซรามิกตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่า เดือนหน้าครับเราต้องย้ายร้านนะครับ ทีนี้ในการ service มันก็อาจจะไกลเขาหน่อยนะครับ เราก็เลยบอกว่าโอเคพี่พี่ใช้เป็นเซรามิกตัวนี้ไปเลยครับ เพราะว่ามันมีการดูแลหลังการขายให้ทุกหนึ่งปีครับสี่ครั้งนะครับ เซรามิกตัวนี้อยู่ได้ห้าปีจ้ะ เลี่ยมๆนะครับ เราว่าตอนนี้ก็เลี่ยมเลี่ยมแบบเลี่ยมเยอะอะนะ เออ มันเลี่ยมเยอะนะครับ ก็ได้บางจุดประกอบแล้วบ้างบางจุดนะครับ แล้วก็บางจุดตอนนี้คือเหลือแค่ใส่เบาะอย่างเดียว แต่ว่าเราตั้งใจที่จะ coat ขึ้นไปบน coat fairing บนตัวรถแบบนี้จะดีกว่าสำหรับเขานะครับ เคส by เคสนะครับ บางเคสนะครับ ก็ coat แยกจะดีกว่า แต่ว่าดูแล้วว่า เอ่อสวยกว่านะครับ แบบนี้ดีกว่านะครับ ถึงนะครับ ถึงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ อืม โอเค จ้ะ มา เริ่มโค้ดกันดีกว่าครับผม สวัสดี <laughs> เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม บอกเลยนะว่า ก็ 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 ก็เหนื่อยอ่ะ เออ แต่ว่าหายเหนื่อยนะครับ คือเห็นรถเลี่ยมๆแบบนี้แล้วครับ เรารู้สึกหายเหนื่อย Ducati Panigale ครับ แลกเกอร์เขาไม่ธรรมดานะ clear coat ของเขาให้มาค่อนข้างดีแล้วเยอะไม่ธรรมดาครับ การปรับผิวเขาบอกเลยว่าต้องใช้คำว่ากว่าจะลง โอ้โห เหมือนนิ่ม เหมือนเป็นรอยง่าย จริงๆ Panigale คันนี้ถ้าสังเกตเลย เดี๋ยวเจ้าของมารับรถให้เจ้าของรีวิวต่อได้เลยครับว่า ลองสังเกตเลย เหลือแต่ Deep Scratch ครับ อะไรที่เป็นโฮโลแกรม swirl ทุกอย่างนะครับ เราเคลียร์ให้เกลี้ยงให้เลี่ยมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบตีสี่ครับ จ้ะ คือถ้าเราไม่ทำวันนี้ครับ คือเจ้าของจะมารับรถในวันพรุ่งนี้ไม่ได้นะครับ แล้วพรุ่งนี้กลางวันผมไม่มีเวลา เพราะว่าพรุ่งนี้ครับผมต้องเข้าไปดูร้านใหม่นะครับ ร้านใหม่ผมกำลังทำฝ้าใหม่นะครับ ทำใหม่ทั้งหมด ทั้งหมดจ้ะ เดี๋ยวเจอกันได้นะที่ราชพฤกษ์นะจ๊ะ อ่ะ มา ให้ดูที่ตัว clear coat ก่อนนะครับ มันเลี่ยมจริงนะครับ มันต้องเป็นอะไรที่เลี่ยมแบบเนี้ย ผมถึงจะส่งกลับบ้านได้นะครับ พี่เขาต้องเอารถไปใส่ทะเบียนนะครับ ตรงนี้มีรอยลึกค่อนข้างเยอะตรงจุดนี้ ตอนนี้ผมอาจจะ energy low มากๆนะ เพราะว่าผมง่วงนอนนะครับ แล้วก็หิวข้าวด้วยนะครับ Ducati Panigale วี โฟร์ นะครับ เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing Plus ด้วยนะครับ สวยมากนะครับ จบสวยๆ ผมเองก็รู้สึกดี ตอนเนี้ย ไม่มีคำพูดที่จะพูด ผมบอกเลยว่าอยากให้คุณดูคลิปในทุกช่วงที่ผมตัดและต่อลงมา นั่นคือรายละเอียดที่ผมทำจริงๆนะครับ คันนี้ผมใช้เวลาทำทั้งหมด รวมวันนี้ด้วย จริงๆมันต้องห้าวัน แต่ว่าอันนี้คือสี่วันนะครับ ทำกับน้องอีกคนหนึ่งนะครับ เขาก็จะเป็นส่วนที่เป็นเอาพูดตรงๆก็เป็นลูกมือแหละนะ ความรับผิดชอบรถทั้งคันอยู่ที่ผมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ position ทุกอย่างที่ควรจะต้องอยู่นะครับ รถซูเปอร์ไบค์ความปลอดภัยมาที่หนึ่ง ความสวยนะครับ มันมาลองจากนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับในการประกอบจึงสำคัญมากนะครับ ใช้เซรามิกอันดับสองของโลกครับ มันจึงทำให้เป็นอย่างนี้แหละ นี่คือเพิ่งอินฟราเรดเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะครับ ตอนนี้คือยังไม่ firm มากนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องครับถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูว่าพรุ่งนี้มัน firm ยังไง แต่ตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ มันมีความใส มีความหนาอยู่แล้วนะครับ พอมัน firm มันเซ็ตตัวดีๆในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะเห็นอีกทีหนึ่งว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม สวยมากครับ เหลี่ยมคมล่องลึกรถเขาดูคมเขาดูคมขึ้นมานะครับ แต่ไม่บางสังเกตดีๆ เพราะว่าเราจะใช้เป็น ดี เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางจุดเล็กๆครับ บอกเลยว่าใบคันนี้ไม่หมูนะ จุดเล็กๆต้องใช้โรตารี่ โทษนะ คุณดูใบขัดเรา อันนั้นคือเราใช้เสร็จแล้วเรากำลังจะเตรียมตัวเอาไป clean นะครับ ส่วนนี้คือก็ต้องเอาไป clean อีกนะครับ คุณดูใบขัดเราดิ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรมากมายเนี่ย คือมันเยอะไปหมด มันล้นไปหมด ผมเอาพูดตรงๆว่าณตอนนี้ผมพูดอะไรแทบไม่ออกเลย แต่รู้สึกดีครับ เป็นความรู้สึกดีมากๆที่ทำจบแล้วก็เขาสามารถที่จะรับรถกลับบ้านได้ในวันพรุ่งนี้ด้วย แล้วก็งานเรียบร้อยด้วยนะ ที่สำคัญเลยคืองานเรียบร้อย ดูคาตี้แดงเป็นแดงครับ ดำเป็นดำ ชิ้นดำเราลงให้ด้วย trim ครับ และตรงไหนที่มี clear coat ตรงนั้นครับ จะต้องเป็นงานของ ceramic coating ครับ ไอ โซ ทู ครับ เป็น Ultra Ceram ของค่าย Gtechniq เป็นเซรามิกอันดับสองของโลก มันจึงได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ ล้อแม็ก ล้อทุกอย่างนะครับ เราจะไม่ใช้เซรามิกลง เซรามิก น้ำยาเซรามิก ไอ โซ ทู ไม่ได้ออกแบบมาให้ลงที่ล้อนะครับ ตัวนี้ครับเราต้องแยกครับ เราใช้เป็น Sonax Rim ครับ ตัวนี้นะครับจะทำให้มี hydrophobic อยู่ในตัวครับ รีดน้ำแน่นอนครับ คุณสมบัติเขาแน่นอนครับเขาต้องรีดน้ำครับ และดูดิว่ามันดูดิมันมันเป็นด้านกึ่งด้านกึ่งเงาล้อเดิมของโรงงานเป็นกึ่งด้านกึ่งเงา เพราะฉะนั้นครับ เราต้อง keep ความเป็น character เขาไว้นะครับ character เป็นสิ่งสำคัญสำหรับรถทุกคันนะครับ มันก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ จบสวยๆ ผมชื่นใจนะครับ ดีใจ โอเคจ้ะย้อนดูคลิปดูตอนดูตอน in process ดูนะครับ เราจะรู้ว่าเราทำอะไรบ้าง คือตอนนี้พูดไม่ออกแต่อยากให้ดูที่คลิปเอานะครับ ก็สนุกสนานจบได้ด้วยดีเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ว่าหายเหนื่อย เพราะว่าดูดิ โอ้โหจ้ะทุกตรงทุกตรงครับ บอกกล้าพูดได้ว่าทุกตรงคันนี้เลี่ยมจริงนะครับ อีกนิดนึงผมก็จะรื้อ fairing ชุดหน้าแล้ว แต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ครับ มันเป็นงานใหญ่แล้วผมกลัวพลาด เพราะพี่เขาก็รีบเอง พี่เขาก็รีบด้วย แล้วผมเองอ่ะก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ชำนาญในเรื่องของ Ducati นะครับ ผมก็รื้อบางจุดออกจริง ๆ มันควรเหลือแต่ถัง แล้วที่เหลือไป พี ซี เอส ข้างนอก แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เวลามันจำกัดและตัวผมเองอะครับ ต้องขออภัยในลูกค้าจริง ๆ นะว่าตัวผมเองผมต้องทำหน้าร้านตรงนู้นแล้วก็คือทุกอย่างมัน run ไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าช่างค่าเช่าครับ ในเรื่องของคิวงานทุกอย่างมัน run ไปหมด ผมเองก็ยังทำยังจัดการตรงนี้ไม่ได้ ในในร้านเนี้ยในร้านเนี้ยก็ต้องปรับปรุงใหม่อีกนะครับ เพราะว่าต้องให้แฟนผมนะครับทำเป็น full restaurant ตอนนี้หน้าร้านผมสองอย่างมันมันยังไม่ full restaurant ครับ อืมแต่ว่าเนี่ยโอเคก็จบสวยๆ ดีๆ แจ๋วๆครับเลี่ยมๆ มันเนี้ยบครับ คันนี้มันเนี้ยบจริงนะครับ แล้วแดงเป็นแดงจริงนะ เหลี่ยมคมร่องลึกเราสังเกตดูดีๆนะครับ ว่างานจากเราไม่หนาไอ้ไม่บางครับอ่ามันคมนะร่องลึกมันชัดนะ แต่ว่ามันไม่บางครับ มันก็จะมีบางจุดครับบางร่อง เครื่องมือเข้าได้ก็คือก็เลี่ยม อืมจ้ะตรงนี้แก้ไขอะไรไม่ได้มันเป็น deep scratch ครับที่มันเอาสีออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อืมสำหรับจุดนี้นะครับ โอเค งั้นเจ้า Ducati วี โฟร์ คันนี้ผมขออนุญาตปิด job ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ